ดาวพระเสาร์นะคะกำลังจะเดินถอยหลังนะคะเป็นระยะเวลา 5 เดือนเศษๆด้วยกันค่ะโดยเริ่มตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยนะคะวันที่ 15 มิถุนายนค่ะและสิ้นสุดในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนะลาหิลีนั่นเองค่ะโดยระยะเวลา 5 เดือนเศษๆนี้นะคะแต่ละลัคนาราศีเนี่ยก็จะได้ผลกระทบแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ดีก็ได้นะคะคือดาวพระเสาร์เดินถอยหลังก็ให้ผลดีก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นในแง่ทางเสียให้ผลเสียกับลัคนาราศีของคุณก็ได้นะคะซึ่งจะมีทิศทางในตามท้องเรื่องอะไรบ้างนะคะอยู่ที่ว่าดาวพระเสาร์นั้นนะคะจะเป็นดาวประจำเรือนอะไรนั่นเองนะคะเรามาติดตามรับชมกันค่ะว่าลัคนาราศีของคุณเนี่ยจะได้รับผลดีผลเสียจากการที่ดาวพระเสาร์เดินถอยหลังยังไงกันบ้างค่ะเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะมาเริ่มกันที่ลัคนาราศีแรกเลยนะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษค่ะลัคนาราศีเมษนะคะการที่พระเสาร์เนี่ยเขามีการเดินโคจรถอยหลังนะคะก็จะส่งผลกระทบนะคะในเรื่องของเรือนกัมมะนะคะและก็เรือนลาภะนั่นเองนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวประจำสองเรือนนี้นะคะก็คือเรือนการงานนะคะและก็เรือนลาภผลโชคลาภนั่นเองนะคะจึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็จะได้รับผลกระทบในเรื่องของการงานนะคะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าการงานมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าเมื่อต้นปีนะคะดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินเสริฐนั่นเองนะคะจะทำให้เรื่องการงานมีความหวังใหม่ๆนะคะมีลู่ทางใหม่ๆให้ได้รับรู้นะคะให้ได้รู้สึกหรือว่ามีเจ้านายผู้ใหญ่นะคะเขามาช่วยชี้ช่องทางให้นะคะแต่ตอนนี้นะคะพอดาวเสาร์เดินถอยหลังเนี่ยในเรื่องการงานของคุณจะมีความรู้สึกที่มีการกระดึบช้าลงนะคะก็คือมีความเคลื่อนไหวนะคะหรือว่ามีความรู้สึกว่าการเจริญก้าวหน้านะมันหยุดชะลอลงนะคะหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่คุณได้รับรู้มาว่าคุณจะต้องทำงานร่วมกับคนนั้นคนนี้ได้รับโอกาสอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าแบบมันอยู่ในจุดที่คุณจะต้องกระทำมากขึ้นปฏิบัติมากขึ้น คุณอาจจะได้รับความรู้สึกว่าคุณเริ่มทำงานนั้นแล้วคือได้รับโอกาสนั้นแล้วนะคะแต่ว่าในระหว่างที่คุณได้รับโอกาสนั้นอ่ะมันจะอยู่ในจุดที่ว่าคุณจะต้องปฏิบัติลงมือทำนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าความเจริญนะคะความรุ่งเรืองที่คุณเคยวาดฝันไว้ก่อนหน้านี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันเชื่องช้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะตอนที่เราจินตนาการเนี่ย ตอนที่เราได้รับรู้โอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าเราได้ประสานงานติดต่อใครแล้วรู้สึกว่าเขาช่วยเหลือเราได้อย่างดีเนี่ยตอนนั้นณวินาทีนั้นคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปอย่างง่ายดายนะคะเพราะว่า คุณมองเห็นอนาคตว่ามันจะเป็นไปตามที่คุณคาดฝันไว้แต่พอดาวเสาร์เดินถอยหลังใช่ไหมคะมันจะเป็นในความรู้สึกว่าทุกอย่างที่คุณคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังไว้แบบที่คุณคิดไว้เป๊ะๆนะคะสรุปนะคะก็คือว่าในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษจะรู้สึกว่าโอกาสต่างๆที่ได้รับมาก่อนหน้านี้นะคะความคาดหวังต่อการงานนะคะหรือว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่ออาชีพการงานหรือว่าธุรกิจการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะหรือว่าข้าราชการหรือว่าคนที่ทำงานประจำออฟฟิศนะคะหรือพ่อค้าแม่ขายต่างๆเนี่ยจะรู้สึกว่าในเรื่องการงานเนี่ยมันมีการหยุดชะลอตัวลงนะคะการค้าขายมันก็อาจจะไม่ได้ผลดีหรือว่าการเติบโตแนวโน้มของธุรกิจของการค้าขายของการทำงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นกราฟพุ่งสูงเหมือนตอนช่วงครึ่งปีแรกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนการงานมันมีการเดินถอยหลังนั่นเองนะคะและนอกจากนี้นะคะยังส่งผลในเรื่องของการเอาจริงเอาจังหรือความอดทนของคนลัคนาราศีเมษในเรื่องการทำงานด้วยนะคะเพราะอย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวของความอดทนนะคะทีนี้พอดาวเสาร์มันมีการเดินถอยหลังเนี่ยทำให้เรื่องของความอดทนของคุณนะคะลดน้อยแผ่วลงไปด้วยนะคะความเอาจริงเอาจังก่อนหน้านี้บุกบ่าฝ่าฟันจะทำให้งานมันดีจะทำให้งานมันเจริญจะอยากให้เรื่องการงานมันประสบความสำเร็จให้ได้รับผลเยอะๆก่อนหน้านี้นะคะมันทำให้คุณมีการหยุดชะลอแตะเบรกนิดนึงนะคะมันจะทำให้คุณได้มองเห็นสิ่งอื่นๆในระหว่างทางด้านอื่นๆมิติอื่นๆในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้คุณก็จะปั้นแต่งานนะคะเอาดีเอาจริงเอาจังในเรื่องการงานอย่างเดียวแต่พอดาวการงานเดินถอยหลังเนี่ยมันทำให้คุณได้กลับมาใช้ชีวิตของตนเองมากขึ้นนะคะจะทำให้คุณได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักได้นะคะหรือว่าครอบครัวการความสัมพันธ์ด้านอื่นๆมากขึ้นนะคะเหมือนคุณอยู่ในชีวิตความเป็นจริงมากขึ้นค่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าพอดาวการงานเดินถอยหลังเนี่ยซึ่งดาวการงานของคนลัคนาราศีเมษนะคะมันเป็นดาวเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นเองนะคะลาภะแปลว่าผลประโยชน์แปลว่าความสำเร็จนะคะแปลว่าลาภผลแปลว่าความโชคดีความฟุกๆนะคะทีนี้พอดาวเจ้าเรือนลาภะของคนลัคนาราศีเมษเขาเดินถอยหลังด้วยเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เรื่องของการที่ผลประโยชน์ที่คุณได้ก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันได้เยอะมากๆนะคะมันได้แบบฟุกๆแบบงงๆมีความโชคดีมีคนช่วยเหลือนะคะแต่พอตอนนี้นะคะวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยพอดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังแล้วนะคะเรื่องลาภผลของคุณนะคะจากที่คุณเคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะได้ยอด 30,000 ได้ยอด 100,000 นะคะแต่หลังจากนี้ไปนะมันจะถูกหักออกถูกลดทอนลงนะคะหรือว่าคุณอาจจะได้เท่าเดิมก็ได้แต่ว่าจากการที่เขาจ่ายให้คุณอ่ะมันได้ช้าลงนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาจะจ่ายให้วันนี้นะแต่มันจะถูกเลื่อนออกไปอีกอาทิตย์อีก2สัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นค่ะ คือมันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้เท่าเดิมนะคะแต่ว่ามันอาจจะได้ช้าลงถูกเลื่อนถูกชะลอนะคะหรือบางคนเนี่ยอย่างร้ายที่สุดเลยคือได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะได้ช้าด้วยได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยนั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะดาวเสาร์นะคะเป็นดาวตัวแทนของอสังหาริมทรัพย์นะคะคือในรูปแบบของบ้านนะคะที่ดินนะคะดังนั้นนะคะหากใครนะคะที่กำลังรอขายบ้านนะคะหรือว่าขายที่ดินนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะในการขายบ้านที่ดินอะไรพวกนี้นะคะก็ย่อมได้รับผลกระทบมากๆเลยนะคะจะทำให้มีการชะลอการตัดสินใจซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านนะคะได้น้อยลงนะคะทำให้การขายที่ดินขายบ้านเนี่ยขายออกได้ยากขึ้นนะคะหรือใครก็ตามนะคะที่กำลังปลูกบ้านอยู่นะคะมีการซ่อมบ้านนะคะก็จะต้องถูกยืดเยื้อออกไปงบบานปลายออกไปนะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการที่ผลผลิตทางการเกษตรนะคะคนที่เป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่นะคะปลูกพืชสวนนะคะพืชไร่อะไรก็ตามนะคะอาจจะมีผลกระทบนะคะได้รับผลกระทบในเรื่องของการที่ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้นะคะเสียหายในบางจุดนะคะที่ทำให้รู้สึกว่า ผลผลิตเนี่ยมันไม่ตามเป้าที่เราอยากจะได้นั่นเองค่ะเมื่อผลผลิตได้ไม่ตามเป้านะคะก็จะมีผลต่อในเรื่องของกำไรนะคะหรือในเรื่องของเงินนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะพอโดนเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็จะโดนโดยตรงในเรื่องการงานนะคะแล้วก็ผลประโยชน์รายได้นะคะหรือว่าลาภผลที่ควรจะได้นะอาจจะได้ลดน้อยลดทอนออกไปนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องมีการคิดวิเคราะห์วางแผนจัดการบริหารในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะในการค้าขายเป็นอย่างดีมากขึ้นค่ะในช่วงระยะเวลา 5 เดือนนี้นั่นเองค่ะตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 ค่ะมาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะที่ดาวพระเสาร์นะคะนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะและก็ดาวเจ้าเรือนสุภะเดินโคจรถอยหลังในวันที่ 15 มิถุนายนจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะดาวพระเสาร์นะคะนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนการงานนะคะและก็ดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้านะคะหรือว่าการต่างประเทศนะคะหรือว่าการศาสนานะคะมันทำให้เรื่องของเรื่องพวกนี้นะคะมีความเป็นไปแบบชะลอลงนะคะมีความก้าวหน้าที่ลดลงนะคะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอาจจะมีในเรื่องของการงานนะคะที่มีการเจริญรุดหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะเห็นบันไดนะคะของความเจริญก้าวหน้าเนี่ยต่อยอดออกไปเยอะมากๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากดาวพระเสาร์นะคะเมื่อต้นปีนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยเขามีการเดินเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองทำให้เรื่องความเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงาน ของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีการมองเห็นแสงสว่างของความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในเรื่องการงานนะคะจะมีโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์ใหม่ๆมีการร่วมมือกันใหม่ๆนะคะเข้ากลุ่มกับใครแล้วก็สามารถที่จะทำให้ผลงานออกมาอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองโอกาสดีๆในเรื่องการงานมากๆนะคะแต่ตอนนี้ดาวพระเสาร์นะคะเขามีการเดินถอยหลังแล้วนะคะทำให้เรื่องความเจริญก้าวหน้าของการงานนะคะหรือว่าของชีวิตก็ได้นะคะมีการลดน้อยถอยลงไปนะคะแบบเห็นได้ชัดหรือมีการชะลอตัวลงนะคะมันต้องอยู่ในจุดที่คุณต้อง มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะพัฒนาการทำธุรกิจกิจกรรมนะคะหรือว่าความรู้ความสามารถเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจการงานของคุณเข้าไปอยู่ในจุดอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะมันเป็นไปในลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าการที่ดาวพระเสาร์เนี่ยเขามีการเดินโคจรถอยหลังนะคะทำให้เรื่องของความอดทนหรือความเอาจริงเอาจังในเรื่องการงานหรือความที่ทำให้เรื่องชีวิตเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันหยุดชะลอตัวลงได้เพราะคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเอาจริงเอาจังกับเรื่องการงานลดน้อยลงนะคะหรือความต่อสู้บากบั่นภาคเพียรที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ตอนเมื่อต้นปีเนี่ยคุณแบบโอ้โหลุยสู้ฟัดมากๆนะคะแบบอยากจะเอาให้ได้นะคะคือว่ามุ่งหน้านะคะเป้าหมายมีสิ่งไหนคือมุ่งหน้าไปทางนั้นอย่างเดียวเลยนะคะแต่ตอนนี้ดาวพระเสาร์นั้นเขาเดินโคจรถอยหลังแล้วนะคะทำให้เรื่องของการที่คุณเอาจริงเอาจังในเรื่องการงานนะคะการพัฒนาชีวิตให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเห็นความสำเร็จใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะมันชะลอตัวลงนะคะทำให้ชีวิตของคุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเน้นนะคะคำว่าอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะระหว่างทางที่คุณทำงานนะคะมุ่งมั่นภาคเพียรทำงานเนี่ยคุณมีเล็งเห็นเป้าหมายของชีวิตอยู่แล้วว่าคุณอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำแบบไหนนะคะแต่ว่าในระหว่างทางก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะไม่ได้มองเห็นความสุขระหว่างทางนะคะคือคุณมุ่งเป้าโฟกัสไปที่การงานอย่างเดียวทำทำทำอย่างเดียวนะคะทำให้เรื่องด้านอื่นๆความสัมพันธ์อื่นๆมิติอื่นๆด้านอื่นๆของชีวิตเนี่ยคุณไม่ได้เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางไปด้วยนะคะแต่ตอนนี้พอดาวพระเสาร์เดินถอยหลังนะคะมันเป็นเวลาของการที่คุณจะเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางไปด้วยนั่นเองนะคะคุณอาจจะให้ความสำคัญกับการงานเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคุณก็จะให้ความสำคัญกับญาติพี่น้องนะคะรักษาเพื่อนรักษามิตรสังคมนะคะเข้ากลุ่มมากขึ้นหรือว่าศึกษาอย่างอื่นในระหว่างทางไปด้วยนะคะคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะหรือว่าในด้านการงานเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องเก่งด้านใดด้านหนึ่งอย่างลึกซึ้งนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่เอาด้านอื่นๆเลยทักษะอื่นๆไม่ได้เลยแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนอะเราจะต้องเก็บเกี่ยวทักษะอื่นๆนะคะเป็นเหมือนจุดไข่ปลาเนาะเวลาเราจะเดินไปจุด A ไปถึงจุด B จุด B อาจจะมีธงแห่งความสำเร็จปักอยู่นะคะการที่เราจะถึงเดินจุด A ไปถึงจุด B ได้เนี่ยเราจะมีจุดไข่ปลาที่มันต้องค่อยๆเดินไปถึงธงนั้นเพื่อไปหยิบธงแดงธงเส้นชัยนั้นใช่ไหมคะความรู้ความสามารถทักษะมันเหมือนจุดไข่ปลาที่ต่อไปถึงธงเส้นชัยนะคะถ้าคุณ มีจุดไข่ปลาที่น้อยนะคะมันก็กว่าจะถึงจุดที่เป็นธงเส้นชัยเนี่ยคุณก็จะถึงช้านะคะหรือว่าไม่ถึงนั่นเองแต่ถ้าคุณนะคะเรียนรู้ทักษะอื่นๆระหว่างทางไปด้วยมันก็จะทำให้จุดไข่ปลาของคุณอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะคะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะหรือได้ง่ายขึ้นได้ยั่งยืนขึ้นนั่นเองนะคะการที่ดาวพระเสาร์เดินถอยหลังแบบนี้นะคะทำให้เรื่องการงานของคุณชะลอตัวลงนะคะความเอาจริงเอาจังในเรื่องการงานของคุณลดน้อยลงแผ่วลงนะคะความที่คุณมุ่งมั่นในเรื่องการงานนะคะหรือว่าโอกาสในเรื่องการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะคะอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าทำข้าราชการนะคะมันก่อนหน้านี้มันมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากนะคะให้คุณเก็บเกี่ยวนะคะแต่ตอนนี้พอดาวพระเสาร์เดินถอยหลังเนี่ยโอกาสนั้นมันยังอยู่นะคะแต่ว่ามันจะอยู่ในจุดที่คุณจะต้องเรียนรู้ในตอนที่คุณลงมือทำนะคะหรือว่าโอกาสนั้นๆอะที่คุณคว้าไว้เนี่ยมันอยู่ในกระบวนการที่คุณจะต้องแสดงออกไปนะคะว่าคุณทำมันได้นะคะหรือคุณกระทำอยู่นะคะการชะลอตัวของการงานเนี่ยมันทำให้คุณมองเห็นนะคะความผิดพลาดของตนเองเพื่อปรับปรุงการงานของตนเองมากขึ้นนะคะและมันจะทำให้คุณสามารถแก้ไขในจุดบกพร่องของตนเองได้นะคะในช่วง5เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องลงมือทำเพื่อที่จะทำให้การงานของคุณมัน perfect ขึ้นมันดีขึ้นทำให้ผู้ใหญ่มองเห็นงานมองเห็นคุณภาพในตัวคุณมากขึ้นเห็นศักยภาพในตัวคุณมากขึ้นค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าดาวพระเสาร์เวลามันเดินถอยหลังมันจะทำให้ความอดทนในเรื่องการงานของคุณอะลดน้อยลงคุณสู้งานลดลงความเอาจริงเอาจังในเรื่องการงานลดน้อยลงความสู้งานของคุณน้อยลงนะคะดังนั้นถ้าคุณทราบอย่างนี้นะคะแต่คุณยังมีความมุ่งมั่นในเรื่องการงานอย่างเหนียวแน่นนะคะคุณต้องฝืนตัวเองให้เยอะขึ้นนะคะคุณต้องสู้งานให้มากขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะคะเพื่อให้มันไม่เป็นไปตามพระเสาร์ที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณนั่นเองค่ะและการที่ดาวพระเสาร์นะคะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยมันก็จะย่อมมีอิทธิพลนะคะในเรื่องของดาวสุภะด้วยนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะคนที่ทำงานนะคะหรือดีลงานนะคะหรือว่าค้าขายกับชาวต่างชาติต่างภาษาทำงานเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้นะเพราะว่าสุภะเนี่ยก็หมายถึงว่าต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะแต่เด่นๆเลยเนี่ยเขาก็จะแปลว่าต่างประเทศนะคะ ทีนี้นะคะพอดาวศุภะเดินถอยหลังนะคะก็จะทำให้เรื่องของการที่คุณดีลงานคนต่างชาติต่างภาษาหรือว่าต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ยมันมีการชะลอตัวน้อยลงนะคะมีการที่เขามีการตัดสินใจมากขึ้นนะคะเว้นระยะห่างไปตอบช้าลงประสานงานติดต่ออะไรยากขึ้นนะคะความร่วมมือต่างๆนะคะก็จะอยู่ในจุดที่มัน มีการตัดสินใจนานขึ้นนะคะไม่ตอบรับคุณโดยทันทีอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่ามีการเดินทางไกลที่ลดน้อยลงก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลเยอะนะคะหรือว่าไปอบรมงานนู้นไปศึกษางานนี้ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ในจุดที่ชะลอตัวนะคะว่าอาจจะไม่ได้เดินทางในช่วงระยะ 5 เดือนนี้บ่อยครั้งเหมือนในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะคนที่มีพื้นดวงที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดเยอะอยู่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ช่วงดาวพระเสาร์เดินเสริมเนี่ยก็จะมีการเดินทางต่างประเทศเยอะมากๆนะคะแต่ตอนนี้ดาวพระเสาร์เดินน้อยถอยลงไปนะคะก็จะทำให้เรื่องการเดินทางของคุณน้อยลงค่ะและในอีกแง่มุมหนึ่งของการที่ดาวศุภะเดินถอยหลังนะคะนั่นก็คือดาวศุภะแปลว่าชื่อเสียงนะคะพอดาวชื่อเสียงเดินถอยหลังแบบนี้นะทำให้คนที่ทำงานทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยอดวิวกับการกดไลค์การทำยอด follower นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับการมีชื่อเสียงมีตัวตนการปั้นแบรนด์สร้างแบรนด์นะคะหรือว่าการทำยอดผู้ติดตามนะคะยอดวิวยอด follower นะคะยอด subscribe เนี่ยมีโอกาสที่จะลดน้อยถอยลงไปได้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะทำยอดได้ระดับแบบวันหนึ่งนะคะคนติดตาม 3,000 ตัวอย่างเช่นเนาะแต่ว่าพอดาวพระเสาร์เดินถอยหลังเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่1,000 เดียวหรือ 1,500 เป็นต้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะคะว่าพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนศุภะเนี่ยเขามีตำแหน่งแบบไหนอยู่กับดาวอะไรมีคุณภาพดีเช่นไรด้วยนะคะก็จะส่งผลให้ดาวโคจรปัจจุบันนะคะเป็นไปตามพื้นดวงเดิมด้วยนั่นเองค่ะและอย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวตัวแทนของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่แปลว่าที่ดินนะคะหรือว่าคนที่ทำที่เกี่ยวกับบ้านสร้างบ้านปลูกบ้านนะคะหรือว่าขายบ้านนะคะมีโอกาสที่จะทำให้การตัดสินใจซื้อขายนะคะชะลอตัวลงมีการตัดสินใจซื้อที่ยากขึ้นนะคะดังนั้นนะคะคนที่เป็นนายหน้าค้าที่ดินนะคะคนที่ขายบ้านนะคะรับคอมมิชชั่นที่เกี่ยวข้องกับทำอสังหาริมทรัพย์นะคะก็อาจจะโดนผลกระทบไปด้วยนั่นเองค่ะทำให้กำไรนะคะหรือรายได้ที่เคยได้เนี่ยอาจจะน้อยถอยลงไปได้ค่ะแม้ว่าดาวพระเสาร์นะคะคือดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเขาเดินถอยหลังนะคะมันทำให้เรื่องการงานเนี่ยคาดหวังไม่ได้หรือว่าเรื่องการงานมีการชะลอตัวลงความก้าวหน้าของชีวิตนะคะหรือว่าโอกาสดีๆของชีวิตเนี่ยมันชะลอตัวช้าลงหรือมีความทุกข์ในเรื่องการงานนะคะหรือว่ามี ปัญหาอะไรก็ตามที่มันก่อให้เกิดความทุกข์ในเรื่องการงานก่อนหน้านี้อะค่ะมันทำให้เรื่องความทุกข์นั้นๆนะคะมีการเคลียร์นะคะให้น้อยลงนะคะความทุกข์นั้นลดลงไปครึ่งหนึ่งนะคะและคุณสามารถจัดการปัญหาจัดการชีวิตของตนเองจัดการความคิดของตนเองนะคะแล้วก็จัดการปัญหาในเรื่องการงานนั้นได้อย่างดีมากขึ้นด้วยดาวเสาร์เนี่ยมันเปรียบเหมือนดาวความทุกข์นะคะคือทายโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะคะดังนั้นนะคะผลดีที่คนลัคนาราศีพฤษภจะได้จากการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนั่นก็คือหากคุณมีปัญหาในเรื่องการงานก่อนหน้านี้นะคะหรือว่ามีความทุกข์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับการติดขัดในเรื่องการงานนะคะก่อนหน้านี้นะคะมันจะทำให้ถูกลดน้อยถอยลงไปด้วยนะคะหมายความว่าความทุกข์ของคุณก่อนหน้านี้ในเรื่องการงานอาจจะมี 80 พอดาวเสาร์เดินถอยหลังวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะความทุกข์นั้นจะเหลือแค่ 40 เท่านั้นนะคะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องความทุกข์น้อยลงนะคะแล้วก็จะมีการเคลียร์ปัญหาได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นค่ะอันนี้คือข้อดีนะคะของการที่ดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังนั่นเองค่ะมาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะดาวพระเสาร์นะคะจะเดินโคจรถอยหลังในวันที่ 15 มิถุนายนนะคะจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะโดยพระเสาร์นะคะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะซึ่งทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะจะมีความชะลอตัวในเรื่องของ ความก้าวหน้าของชีวิตนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะเมื่อต้นปีเนี่ยจะมีโอกาสดีๆนะคะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมีเป้าหมายใหม่ๆที่มีแบบเห็นแสงสว่างในชีวิตว่าชีวิตจะต้องการอะไรต้องทำอะไรนะอย่างชัดเจนนะคะในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะจะเห็นแสงสว่างในชีวิตแบบชัดเจนเลยว่าชีวิตต้องทำอะไรในช่วงปีนี้นะคะแต่ตอนนี้นะคะพอดาวพระเสาร์เขาเดินถอยหลังเนี่ยมันหมายความว่าโอกาสนั้นๆที่ได้รับมาเนี่ยคุณจะต้องทำให้มันดีก่อนมันหยุดชะลอการเปลี่ยนแปลงของความเจริญก้าวหน้านั้นให้ลดน้อยถอยลงเพื่อให้คุณได้แสดงความเอาจริงเอาจังให้คุณได้แสดงความอดทนกับมันนะคะให้คุณได้รู้สึกว่าคุณจะต้องตอบรับกับโอกาสที่ได้รับนั้นมาอย่างดีนะคะทีนี้นะคะหากท่านใดนะคะมีความเอาจริงเอาจังในเรื่องการอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะให้มันดีหรือให้มันเจริญก้าวหน้าลดน้อยลงไปตามกระแสของดาวที่เขามีอิทธิพลแบบนี้นะคะหมายความว่ามันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกอยากเอาจริงเอาจังในเรื่องการที่อยากมีชีวิตดีๆอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตดีให้ดีให้เจริญเนี่ยลดน้อยลงไปตามอิทธิพลของดาวนั่นแหละแต่ถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นไปตามแบบนั้นนะมันก็จะเป็นไปตามแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าคุณฝืนนะคะคุณเอาจริงเอาจังเหมือนเดิมคุณพัฒนาตัวเองนะคะคุณอยากที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันไปอยู่ในจุดที่ก้าวหน้ามากขึ้นอ่ะ แล้วคุณฝืนมันไปใน 5 เดือนนี้ได้นะคะ พอดาวพระเสาร์นะคะเขาหยุดการเดินถอยหลังนะคะเขาจะมีการเดินปกติในช่วงเดือนธันวานี่แหละพอดาวพระเสาร์เดินปกติแล้วนะคะมันจะมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสในเรื่องการงานนะคะมาอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าคุณทำโอกาสอันเก่าที่คุณทำมาได้ดีเนี่ยเหมือนคุณได้รับโอกาสที่ดีมาในช่วงต้นปีใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ดาวเสาร์เดินถอยหลังหมายความว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแสดงว่าคุณได้รับโอกาสที่ดีนั้นมาแล้วคุณทำมันอย่างเต็มที่ในช่วง 5 เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องกระทำแสดงนะคะปฏิบัติลงมือทำเนี่ยและถ้าคุณทำมันได้ดีนะคะช่วงธันวามันจะมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาอีกระลอกหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความเจริญก้าวหน้าในชีวิตผลักดันให้ชีวิตไปอีกขั้นอีกระดับหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกแบบหนึ่งอีกขั้นหนึ่งค่ะเพราะว่ามรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นพอดาวมรณะเป็นเจ้าเรือนเกษตรในเรือนราศีกุมและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะทำให้คนลัคนาราศีเมถุนเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะหรือว่าเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์นะคะหรือว่าการสร้างครอบครัวใหม่ๆนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่คุณต้อนรับการเปลี่ยนแปลงนั้นมาแล้วนะคะแล้วก็ set up ให้มันอยู่ในจุดที่ชีวิตรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างดีแล้วก็ set up ให้ชีวิตมี routine มีชีวิตประจำวันที่มันครอบคลุมที่มันคุณทำชีวิตประจำวันให้มันดีที่สุดในแต่ละวันอะและการเปลี่ยนแปลงนั้นอะมันมาใหม่ในรอบเดือนธันวาค่ะมันจะมีโอกาสที่ดีกว่าเดิมนะคะยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะนอกจากนี้นะคะลัคนาราศีเมถุนท่านใดนะคะก่อนหน้านี้ที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะท้อถอยเหนื่อยใจอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนะคะปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะจะลดน้อยถอยลงนะคะจะเคลียร์ได้ง่ายขึ้นปัญหาที่มีก่อนหน้านี้นะคะมันจะถูกคลี่คลายได้แบบงงๆนะคะอยู่ๆก็ปัญหาต่างๆมันก็ลดน้อยถอยลงไปเองโดยที่คุณอาจจะไม่ต้องลงแรงลงมืออะไรมากก็ได้ค่ะรวมไปถึงนะคะบุคคลใดก็ตามนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะต้องเดินทางไปติดต่อนู่นประสานงานนี่หลายจังหวัดหรือหลายประเทศนะคะปีหนึ่งต้องเดินทางเยอะมากนะคะก่อนหน้านี้นะคะช่วงต้นปีคุณอาจจะเดินทางเยอะติดต่อประสานงานเยอะนะคะพอดาวเสาร์เดินถอยหลังแบบนี้นะคะทำให้เรื่องการเดินทางไกลนะคะของคุณน่ะอยู่ในจุดที่ตัดสินใจไปน้อยลงนะคะหรือว่าตัดสินใจช้าลงนะคะมีโอกาสที่ได้อยู่กับที่มากขึ้นนะคะได้พัฒนาตัวเองมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ปริมทำคลิปออกมานะคะโดยการกดไลค์คลิปนี้นะคะกดติดตามช่องของปริมนะคะหรือว่าคอมเมนต์สอบถามสงสัยอะไรนะคะหรือว่าเป็นกำลังใจให้ปริมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนเลยที่คอมเมนต์ให้ปริมนะคะเป็นกำลังใจให้ปริมมากๆเลยค่ะ